เดี๋ยวเราจะไป อะไรวะ ฝังวัว เอาไมโครฝังครับ เจ้าของเขาบอกว่าอาจจะมีเขี่ยแล้วละเละบ้างนะ เราจะทนกลิ่นไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ แบบว่า ถ้าชิ้นส่วนไหนที่มันเล็กน้อยๆอ่ะก็ปล่อยไว้เลยให้ชิ้นส่วนไหนใหญ่ๆแล้วก็ต้องฝังนะครับ ตอนนี้กำลังแบบ ขึ้นอืดเลย ไปเดี๋ยวไปกันทางมันเข้ายากมากเลย เราต้องเอา เอ ไปครับ นี่เตรียม เอ ไปแล้ว ให้ไมโครไปก่อน มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไปกันดีกว่า รกมากเลยไปไป มีอะไรก็ได้ตอนนี้อย่ามีตำแยงเดี๋ยวไอ้โหลุยไม่ได้เดี๋ยวโหลมกันแรงเลยแม่ <laughs> ลุยตำแยนะ
ลิงอะ
อย่างก็ลิงอ่ะ
ไม่เคยโดนตำแยสักรอบหนึ่งเลย
อ้าวอยากโดนไหมล่ะ
ไม่ไม่อยาก
ไปแล้ว มันอยู่ไหนอยู่นู่น
อยู่ริมสระขอบสระ
ใช่เขาบอกอยู่ที่สระ ติดกับที่เราเลย
มันเจ้าของเดินมาแล้วนะ
โอ้ดูพี่ต้นเนี่ย ขนาดรักแท้เหยียบทิ้งอะ
โอ้โห
แต่บางคนต้องไม่ใช้รักแท้เก็บไว้อะ
อะไรครับ
เปล่าก็ไอ้ดอกไงไงเขามาร้อยพวงมาลัยไง
อ่า
รักแท้มันแพงเลยก็ใช้รักไม่ไม่ใช่รัก
รักปลอมๆมานะ
ไม่เท่าไรไม่เท่าไรแต่ทางว่าลมมันพัดไปไง
อืม อยู่แค่ตรงนี้แล้วกันเนาะ
อืม เฮ้ยตรงนี้ไม่มีกลิ่นนะ
นู่น
เพราะเพราะลมมันพัดตรงนู้นใช่ไหม
ใช่
ที่ที่เราได้กลิ่นที่แรกอะลมพัด ไม่ใช่ อะไรนะขูดดันดันลงตรงนี้ไม่มีกลิ่น ยังโอเคอยู่ แต่มันอืดแล้วนะขามันกลางแล้วอะ
อืม
เดินเข้าไปได้อยู่
ไปดีนำ หรือจมูกเราชิน
ไม่ไม่ไม่มันมันลมมันพัดไปนู่นไง
แต่นะต้นอะเต็มเต็มเลย <laughs> อะไร
มันไม่กลิ่นบางๆอ่ะเวลาลม ลมไม่พัดไปอ่ะกลิ่นมันสวนมาหาเราไง
แล้วปลาคอเบ้าจ้ะ เรามาชาปนกิจวัว
ใช่ ชาวนักกิจหัวมีเสียงเพลง แบบนี้เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับสงสารวัว สงสารเจ้าของวัวครับ เนาะอันนี้เขาเพิ่งมาเห็นครับ ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยไม่อยากรับงานแบบนี้เลยครับสงสาร สงสารทั้งหมดอ่ะ ดูดิ ที่จะได้ดีก็คือแมงวัน
อืม
แมงวันนะ
อันนี้เราต้องขุดลึกลงไปเยอะเลยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเผื่อมันอืดอ่ะ
แข็งจนแมคโครกระดกเลย
อืมแข็ง
ตัวเมียใช่ไหม
ตัวเมีย
เออเผื่อแบบมันกลางคืนมันจะมาเดินวิ่งอย่างเงี้ย
อืม แบบเหมือนแม่แม่นาคพระโขนงอะไรเงี้ย
เออ
เดี๋ยวเผื่อ กลางคืนพาลูกมากินหญ้ากินเลย
คิดไปนั่น
พูดไปทั่ว
<laughs>
นะ
เลยเออ
แต่มาใกล้นะเมย์
อีกนิดนึงมันน่าจะไอ้นี่แล้วปะ
มันอืดแล้วอะถ้าวันนี้แดดดีๆเนี่ยนะอืดอะ
อืม
ต้องเอาเกลือมาใส่ก่อนกันมันอืด ใส่เกลือไง เหมือนเหมือนปลา
เกี่ยวอะไรหรือ
เอ้าก็เหมือนปลาเกลือไงปลาเกลือที่เวลาเรา จะตากใช่ไหมต้องใส่เกลือกันมันบูดอันนี้เราก็ต้องใส่เกลือก่อนกันมันบูดกันเน่า
ไม่แต่อันนี้ความรู้จริงๆนะเขาบอกว่าเวลาฝังอย่างเงี้ยมันต้องมีปูนหรือมันต้องมีอะไรที่โรยไม่ให้แบบเชื้อโรคมันออกมาปะ
ไม่รู้อะ
ใช่ไหมที่แบบเวลาช้างล้มอะไรอย่างเงี้ยมาเห็นขาวๆที่เขาจะเทโรยแบบ ตอนฝังอ่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะแล้วเราอันนี้ เจ้าของให้มาขุดฝังแล้วก็ฝังเลยละ
อ่า
เย็นเย็นแล้วเลิกงานแล้วนะเลิกงานแล้วพอดีไม่โคอยู่ที่นึง
เลิศ ใช่
เขาเหมาวันเราไว้
ใช่
เหมาวันไว้อันนี้ปุ๊บก็เย็นปุ๊บเลิกงานก็รีบมาเลยเพื่อมาฝังถ้าปล่อยไว้นานเดี๋ยว
อืม
ทำไม่ได้
ตอนแรกเราจะเอาคันเล็กมาขุด ไม่น่าไหว
ไม่น่าไหวอะ
เอาแล้ว
โอ้โห หนอนขึ้นแล้วอ่ะ จะสงจะสง
ไม่มาดูหน่อยเหรอ ไม่มาเบิ่งหน่อยเหรอ เรียบร้อยไม่เห็นแล้ว
แงอยู่ หนอนนะหนอนยังอยู่ข้างล่างเลย ยงบนยงบนหนอนยงบน สงสารอะสงสารมันไม่รู้มันเป็นไรนะ
อ่ะ อ่าไม่รู้
ไม่รู้มันเป็นอะไรซิกันเนะ งูกัดป่ะไม่รู้
บ้าแต่วัวโดนงูกัดแล้วตายเลยเหรอ
ตายตาย ขนาดคนยังตายเลย
ไม่แต่วัวมันเป็นแบบร่างมันใหญ่กว่าเรานะ
ดีมันมันอยู่แค่ริมสระถ้ามันในตกในสระนะโอ้โห งานยาวอ่ะ
จริง เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว กลับบ้านได้ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด ไม่น่ากลัวที่คิดนะเพราะตอนที่เขาโทรไปอะมันน่ากลัวกว่านี้ที่เขาเล่านะอันนี้ไม่น่ากลัวครับไปละไปกลับบ้านกัน